สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับเฮนไตจัมแล้ววันนี้เราจะมาสปอยแอนิเมะเฮนไตกันเรื่อง Shihai no Kyoudan ปกครองอาจารย์สาวตอนที่ สี่ นะครับผมก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะบอกได้คำเดียวเลยว่าระบบอัตโนมัติที่เร็วที่สุดไม่มีขั้นต่ำมีเกมมากมายให้เลือกเล่นเล่นง่ายได้จริงต้องนี่เลย หลังจากที่ซาคาชิตะเนี่ยทำให้อาจารย์โคโตมิอาจารย์มิเลียและก็อาจารย์คาชิมะเนี่ยตกมาเป็นทาสได้นะฮะซาคาชิตะก็มาที่ห้องพยาบาลและก็ขออาจารย์ซึกิโอกะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำห้องเนี่ยขอนอนพักนะครับผมอาจารย์ก็บอกว่าเตียงเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้นักเรียนหนีเรียนมานอนนะแต่ก็อนุญาตให้ซาคาชิตะนอนพักได้หนึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วขณะที่นอนเนี่ยก็คิดถึงเรื่องที่อาจารย์คาชิมะขู่เอาไว้นะครับผมแต่แล้วก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าอาจารย์ซึกิโอกะเนี่ยเข้ามาปลุกในระยะประชิดนะครับผมพร้อมกับไล่กลับให้ไปเรียนซาคาชิตะก็เลยมองอาจารย์ซึกิโอกะนะครับผมและก็คิดในใจว่านี่แหละเป้าหมายต่อไปของเราเมื่อคิดเช่นนั้นก็เลยโกหกอาจารย์ว่าข้อเท้าบาดเจ็บให้อาจารย์น่ะเข้ามาทำแผลหน่อยพออาจารย์หยิบผ้าพันแผลมาจะทำแผลให้นะครับผมก็โดนซาคาชิตะเนี่ยจับล็อกแล้วก็ผ้าพันแผลเนี่ยมัดไว้กับปลายเตียงซึ่งอาจารย์ก็ขัดขืนนะครับผมแล้วก็สั่งให้แก้มัดด้วยแต่ซาคาชิตะก็ไม่สนใจและเจ้าฟุตของตัวเองออกมาถูไถไปกับไฟท้ายนะครับจนเสร็จแล้วอาจารย์ก็สั่งให้แก้มัดนะครับผมแต่ซาคาชิตะก็หยิบมือถือมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่อยากให้รูปเนี้ยหลุดออกไปก็ยอมทำตามที่ตัวเองสั่งมาซะดีๆนะฮะอาจารย์ก็เลยรับปากและซาคาชิตะก็ตัดผ้าที่มัดมือออกนะครับผมและซาคาชิตะก็บอกว่าไว้เดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะครับอาจารย์แล้วก็เดินออกจากห้องไปอาจารย์ก็เลยได้แต่มองตามนะครับผมเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกนั่นเองหลังจากนั้นมาอาจารย์คาชิมะได้รับข้อความจากซาคาชิตะนะฮะให้ไปหาที่ห้องเก็บอุปกรณ์ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเอารูปที่ถ่ายไว้มาปล่อยพอมาถึงอาจารย์ก็ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าจะไม่ยอมทำแบบที่เคยทำอีกแล้วซาคาชิตะก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำก็ได้แต่รูปคุณก็จะหลุดไปทั่วแน่ๆเลยอาจารย์ก็บอกว่าคิดอะไรอยู่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่เอามาล้อเล่นได้นะแต่ซาคาชิตะก็ยังยืนยันคำเดิมอย่างแน่วแน่นะฮะพร้อมกับบอกให้อาจารย์น่ะดูจุดยืนของตัวเองด้วยเมื่ออาจารย์เห็นว่าไม่มีทางเลือกอื่นนะครับผมก็เลยยอมทำตามและก็กำชับไว้ว่าเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายมันจะไม่มีอีกแล้วและซาคาชิตะเนี่ยก็สั่งให้อาจารย์ใส่ชุดพละและทั้งคู่ก็เดินหน้าประจันบานกันแต่คราวนี้อาจารย์ไม่กลับรู้สึกดีไปด้วยพอลบกันเสร็จเนี่ยซาคาชิตะก็กลับมาที่ห้องพยาบาลอีกครั้งหนึ่งและก็สั่งให้อาจารย์ซึกิโอกะเนี่ยช่วยนวดให้หน่อยโดยเอารูปมาข่มขู่นะครับผมอาจารย์ก็เลยต้องยอมทำให้และก็บอกให้เลิกทำร้ายตัวเองได้แล้วเมื่อซาคาชิตะรู้ว่าอาจารย์ยอมทำเพราะสงสารตัวเองนะฮะก็เลยสับสนแต่ก็คิดว่ามันน่าสนุกดีหลังจากนั้นอาจารย์ซึกิโอกะนะฮะก็ใช้มือช่วยนวดฟุตให้จนเสร็จพอจะลุกไปทำความสะอาดซาคาชิตะก็ผลักอาจารย์ลงเตียงนะครับผมแล้วก็เข้าไปลบโดยที่อาจารย์ไม่ทันตั้งตัวซึ่งแน่นอนว่านี่คือครั้งแรกของอาจารย์ซึกิโอกะด้วยนะครับผมทำไมที่นี่มันมีแต่อาจารย์ไม่เคยนะอืม เมื่อทำจนเสร็จนะครับอาจารย์ก็ขอร้องให้หยุดการกระทำแบบนี้นะแต่ซาคาชิตะก็ไม่ฟังแล้วก็จัดสงครามไปรอบสองโดยถ่ายวิดีโอเก็บไปด้วยนะครับผมทางด้านอาจารย์โคโตมิก็เริ่มสงสัยนะว่าอาจารย์คาชิมะเนี่ยจะโดนเหมือนเธอหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าถามนะครับผมส่วนทางฝั่งอาจารย์คาชิมะเองก็กังวลนะว่าอาจารย์โคโตมิเนี่ยจะสงสัยเรื่องของเธอหรือเปล่าแต่ทั้งคู่ก็ไม่มีใครกล้าถามกันนะครับผมในวันต่อมา ซาคาชิมะมาที่ห้องพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้อาจารย์ซึกิโอกะปฏิเสธแบบชัดเจนมากๆโดยการผลักซาคาชิตะเนี่ยออกไปนอกห้องแล้วก็ล็อกห้องทันทีเลยอาจารย์คาชิมะที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยถูกซาคาชิตะเนี่ยดึงตัวไปทำสงครามแทนนะฮะอาจารย์ซึกิโอกะที่ได้ยินก็เลยลองแง้มประตูออกมาดูและก็พบกับอาจารย์โคโตมิที่แอบดูอยู่ข้างๆเหมือนกันและทั้งสองก็เลยตามไปดูนะครับและก็เห็นการรบกันของทั้งสองคนนั้นซึ่งอาจารย์ซึกิโอกะและอาจารย์โคโตมิก็เลยเปิดใจคุยกันและก็รู้ว่าต่างโดนซาคาชิตะเนี่ยเล่นงานทั้งคู่เลยและแล้วก็จบตอนที่ สี่ ครับผมเรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับตอนนี้ก็ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมเพียงจำไว้ว่าระบบอัตโนมัติที่เร็วที่สุดไม่มีขั้นต่ำมีเกมมากมายให้เลือกเล่นเล่นง่ายได้จริงต้องนี่เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดไลค์แฟนเพจอนิเมะเฮนไตจัมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดใน อี พี หน้าว่าจะเป็นเรื่องราวยังไงและสำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับเพียงแค่คุณก๊อปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปค้นหาเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเจอช่องทางการรับชมอีกมากมายเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ